สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เช้านี้เข้าป่า หาเห็ดนะคะ ค่ะประดาหาที่กกอกกกตูมนะคะ ย่าอาชีหาที่จำปาดงนะคะ ไป เราเข้าป่ากันนะคะ หาเห็ดกันนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะก็เข้าป่าเข้าป่า หาเห็ดข้างๆนะคะ ข้างๆลานปู่ของเรานะคะ มาดูกันว่าเห็ดตรงนี้จะออกไหม ค่ะ เพราะมันเป็นป่าไม้จิกไม้รัง เหมือนกันที่กกอก ฝนก็ตกลิน ตกลินพี่น้อง ฝนตกลินพลอยพรม ฝนตกลินย้อยๆ เห็นชาวบ้านเขาไปหาเห็ดนะคะ เห็ดน้ำหมาก เนาะเห็นป้าดาหาที่กกอกอู้ได้เยอะนะคะ เดี๋ยวย่าจะพา เอฟ ซี มาหาแถว โคกหนองนาเนาะ เห็ดแถวนี้จะออกไหมเนาะ เมื่อวานเราก็เก็บเห็ด เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ค่ะมาเก็บเห็ด เมื่อวานเก็บเห็ดผึ้งเหลืองนะคะ มาดูกันว่า มันจะออกอีกไหม อ่ะ มากัน เคยมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามัน โอ้หอย หอยพี่น้อง หอย หอยหอม นี่หอยนี่กินได้นะคะ เป็นหอยหอม ลุกมืดมากนะครับในป่า รกมาก รกมากเลย ไม้จิกไม้รัง แต่ไม่เจอเห็ดค่ะพี่น้อง ป่ารกมาก ไปเราไปอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะหาเห็ดต่อ แต่ตอนนี้หาทางออกไม่ได้นะคะ หาทางออกไม่เจอมันรกมากเลยพี่ชมท่านผู้ชม มองไปทางไหนก็เห็นแต่ป่า โอ้ป่าเยอะมาก ป่าลึบแล้ว โอ้ไม่เหมือนตอนนั้นเนาะมาตอนนี้ หาทางออกไม่ได้แล้ว ยุงก็เยอะโอ้ย ข้าขึ้นแล้วพี่น้อง เห็ดอะไรนี่ เห็ดอะไรอย่างอันนี้ อืม เห็นแล้วทางออกของเรา ไป ไปกัน ไปมาดูเห็ดเผาะกัน นะคะท่านผู้ชม โอ้เห็ดเผาะ อืมเห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะฝ้าย ไม่มีค่ะมีแต่ ป่านะคะ ไม่มี ไม่มีนะคะอ่าไม่เหมือนที่บ้านกกกอกกกตูมเนาะ กกกอกออกแล้วเห็ดนะคะแต่ว่าตรงนี้มีแต่เห็ด ออกอยู่แต่มันเป็นเห็ดอันนี้ ค่ะมันจะเป็นเห็ดเห็ดเผาะฝ้ายพี่น้อง ค่ะเห็นไม่ดาเห็นคลิปไม่ดาเห็ดเผาะ เห็ดอันนั้นพี่น้องเห็ดปลาดาหา เห็ดละโงก แต่อันนี้มันเห็ดเผาะฝ้าย คลองนะคะ เอฟ ซี คลองน้ำคลองส่งน้ำนะคะฝนตกก็จะไหลตามคลองนะคะ ไหลตามคลองลงมาเนาะ คลองส่งน้ำหลัง หมู่บ้าน YouTube ตอนนี้ก็เพื่อนพันธุ์ก็จะ ตัดหญ้านะคะเพิ่งตัดหญ้าเสร็จเมื่อกี้นะคะลุงพันธุ์ ตัดหญ้าเพิ่งเสร็จ ก็จะเอาไม้กวาดมากวาดบ้านนะคะให้ บ้านหลังนี้นะคะยังไม่ดูแลเลย กำแพงก็ยูทูบเบอร์นะคะ ปลูกดอกไม้ จะเป็นต้นไม้ที่เขาบอกว่าแคป่านะคะ อันนี้นะหน้า ออฟฟิศใหม่ของป้า ค่ะท่านไหนที่มานะคะเที่ยวองค์ปู่ เที่ยวที่ ลานปู่นะคะก็จะได้ดูนะคะธรรมชาติบ้างนะคะ ลูกคอก็ยังเต็มต้นอยู่เลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวย่าถ่ายลูกคอให้ดู ค่ะ ยังเต็มต้นอยู่เลยนะคะ ยังเต็มต้นอยู่ ดอกไม้หลากสีนะคะ สวยงามมาก ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าที่กกอกด้วยนะคะสวัสดี